สวดมนต์เราจะรู้ว่าจะรวยได้อย่างไรใช่ไหมคะหลวงตา
รู้ไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก
วิธีการอยู่ในบทสวดมนต์อยู่ในพุทธมนต์ใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่ พุทธมนต์มีทุกอย่างอะ
ค่ะหลวงตาคะหนูสังเกตว่าหลวงตาหล่อพระเนี่ยค่ะ หลวงตาหล่อพระ ทุกเดือนเลยแล้วก็หล่อ ทุกครั้งเมื่อมีโอกาสนะคะหลวงตา
แม่น เพราะหลวงตาต้องอยากหล่อ
หนูอยากรู้ว่ามันต้องมีอะไรลึกมากกว่านั้น หลวงตาไม่ได้อยากแค่หล่อนะคะ
ทำยากนะ ถ้าเราหล่อพระเสร็จแล้วเราขอบารมีหลวงปู่อาราธนา บารมีรวมจักรพรรดิบารมีรวมไตรสรณาคมบารมีรวมท่าน พร้อมบริวารบารมีรวมโพธิสัตว์ทุกองค์อดีตปัจจุบันและอนาคต ใช่ไหม มาที่รูปลักษณ์ที่เราหล่อแล้วก็
ค่ะ
เชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิในโลกธาตุเนี่ย ฝากกระแสไว้กับรูปลักษณ์พระเนี่ยผ่านเราทุกคนเนี่ย เพราะเทวดาพวกนั้นไม่มีรูปมีแต่นามธรรม
ค่ะ
ผ่านรูปนามเราแต่ที่ผ้าที่เราหล่อ
คือหลวงตากำลังจะบอกว่าทุกครั้งที่มีการหล่อพระที่คนมารวมตัวกันเยอะๆเทวดาเขาก็จะผ่านรูปนามของพวกเราทุกคน
ครับ ถูก ถูก
โดยเฉพาะคนที่จิตอยู่ในพุทธมนต์ใช่ไหมคะหลวงตา
ถูก
หนูสังเกตการหล่อพระหลวงตาทุกครั้งไม่มีการนิมนต์พระเกจิดังๆจากทั่วสารทิศไม่มีการแจกแจงมวลสาร ไม่มีการโฆษณาว่าใส่ มวลสารใดๆทั้งสิ้น
ไม่มี
หลวงตาแค่บอกวันและเวลาในการหล่อพระแค่นั้นเอง
มันเป็นพิธีพวกนี้มันเป็นพิธีทำให้คนดูแล้วดีอ่ะ แต่ที่จริงมันอยู่ที่บารมีทั้งหมดอยู่ที่บุญบารมีที่เราเชิญมานะ ถ้าเราเป็นประโยชน์นะท่านจะมาไหม มา อธิษฐานช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด ยิ่งโพธิสัตว์ยิ่งปัจเจกภูมิในอนาคตเนี่ยไม่มีองค์ไหนไม่มาหรอกองค์บริวาร เพราะเป็นกระแสเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ฟังหลวงตาพูดแล้วก็ดูง่ายๆแต่
มันไม่ง่ายนะคนที่ทำได้คือทำบ่อยๆเวลาทำมันก็จะพัฒนา ไปเรื่อยๆไง ก็เหมือนเราอธิษฐานเนี่ยบางคนบอกไม่เคยอธิษฐานอะไรเลยเนี่ยไม่ใช่ต้องอธิษฐาน
ค่ะ
อธิษฐาน สารสวดมนต์หรืออะไรก็ได้อธิษฐานเล็กๆน้อยๆวันสองวันสามวันอธิษฐานบ่อยๆที่นานเข้านานเข้าหลายวันหลายเดือนเนี่ยอธิษฐานตรงนี้มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เข้าใจไหมตั้งแต่ทานยันอุเบกขานะ มันพัฒนาของมัน
ค่ะหลวงตา ส่วนหนูขอย้อนกลับมาเรื่องการหล่อพระค่ะหนูสังเกตว่าหลวงตาจะไม่กำหนดวันนี้เสาร์ห้าหรือว่าแบบวันสำคัญสำคัญหลวงตาก็หล่อตามฤกษ์สะดวกเลยตุ๊สะดวกไหมแม่ชีสะดวกไหมสถานที่สะดวกไหมเจ้าภาพสะดวกไหมอย่างเงี้ยเหรอคะหลวงตา
ใช่
ทำไมมันง่ายจังคะหลวงตา
อ้าวทำไมจะทำอะไรมันยากล่ะ มันยากนะหล่อพระ พร้อมกับหล่อเลยมันปลูกบ้านนะ พร้อมก็ปลูกเลยมันซื้อรถอ่ะ มีสตางค์ก็ซื้อเลยไง
แต่มันดูขัดแย้งกับคนทั่วไปที่บอกว่าหมอดูบอกว่าจะต้องเป็นฤกษ์วันนี้นะวันเสาร์ห้าเป็นเลขดีอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ โห ไม่มีหลวงพ่อไม่ได้สอนไว้ หลวงตาก็เลยไม่ติดไง
อ๋อ
ถ้าหลวงพ่อเป็น คนที่ติดพวกนั้นหลวงตาก็ตามหลวงพ่ออยู่แล้วล่ะ หลวงพ่อถ้าไม่ติดพิธีกรรม
อืม
ไม่มี
อ๋อค่ะหลวงตา
ขนาดคนหล่อผ้าที่นั่นท่านยังอธิษฐานไปตามสายไฟฟ้าเลย ขอไปมานไปตามสายไฟฟ้า
โอ้โห
พระที่เห็นก็บอกอ๋อ หลวงพี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ยรู้จักกันตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ต้องขึ้นมากราบนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีพิธีกรรม
การหล่อพระของหลวงตานี่ถ้าดูผิวเผินอาจจะเหมือนเป็นพระธรรมดาบ้านๆไม่มีอะไรไม่เป็นการอัญเชิญเกจิอาจารย์ดังๆ
ไม่มีเชิญมาก็ต้องเสียตังค์สิ ตั้งหลายหมื่นนะท่านนั่งเครื่องบินมามั่งนั่งรถมาต้องเสียค่ารถ
แต่มันก็เป็นองค์ประกอบทำให้พระมีความขลังมากขึ้นนะคะในสายตาของคนทั่วไป
มัน จะขลังไม่ขลังมันอยู่ที่บารมีผ่านเข้าไปที่พระ มันอยู่ที่เนี่ยแม่ชีพวกพระที่รู้เนี่ยแหละสวดไปนี่เนี่ย
ค่ะ โอ้
สมัยที่อยู่กับท่านนะท่านจะอธิษฐานอะไรท่านว่าเอาเองช่วยกัน ตอนนี้เองไม่ได้ทำผิดอะไร เองครบ
อืม
เองศีลครบ <laughs> เองนึกถึงหลวงปู่ทวดเองภาวนาไตรสรณาคมพร้อมบารมีจักรพรรดิบารมี โพธิสัตว์ทุกองค์นั่นนะในโลกเนี้ย เชิญเทวดาด้วย
ค่ะ
มาโมทนาบุญเลยนะ แค่เนี้ย
หลวงตา ค่ะ
ไม่มีอะไร
หลวงตาพูดขนาดนี้แต่ก็ยังมีคนที่ยัง ไม่กล้าจะทำเหมือนที่หลวงตาพูดอย่างเช่นซื้อบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่จะต้องมีฤกษ์มียามมีการนิมนต์พระเก้ารูปอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาหลวงตาพอจะแนะนำให้กับคนที่ขึ้นบ้านใหม่ได้ไหมคะ
โอ้ ถ้าเก้ารูปก็เสียเยอะหน่อยนะ ถ้าสามรูปก็น้อยหน่อย <laughs> มันเปลืองหน่อย คือถ้าเรามีทรัพย์มันก็น่าทำนะคนหนึ่ง
ใน เวลาถ่ายรูปออกมาแล้วดูดีมากเลยค่ะหลวงตา
ถูก ฮะ
เป็นภาพแบบว่าขึ้นบ้านใหม่ขึ้นเศรษฐีคฤหาสน์ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูดีถูก ใช่ ถูก ส่วนใหญ่เขาก็ทำไงมันเป็นประเพณีไง
มนุษย์ก็ยังติดอย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะหลวงตา
ติดในรูปลักษณ์
อืม ค่ะ ถ้าหนูรู้ขนาดนี้แล้วเวลาหนูขึ้นบ้านใหม่หนูควรจะต้องทำยังไงคะหลวงตา
ขึ้นบ้านใหม่ไม่ยากเลยเอารูปหลวงพ่อไปตั้งอ้าวหลวงพ่อ บ้านหลวงพ่อก็แล้วกัน แต่หนูอาศัยอยู่กับผัวกับลูกว่างั้น บ้านนี้ไม่ใช่ใครหนูตายไปแล้วก็เป็นของลูกลูกตายเป็นของหลานของเหลนอะไรมันมุ่นละ
ค่ะหลวงตาฟังหลวงตาก็อีกแล้วดูง่ายมากเลยนะคะหลวงตา
มันทำไมจะยากอะไรกันนักหนา
มันง่ายจนแบบมันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะง่ายขนาดนี้ค่ะหลวงตา
ไม่เห็นต้องยากเลยคิดง่ายมันก็ง่ายฮะคิดยากโอ้โหกว่าจะคิดได้ มันคิดยาก
พอดีหนูติดภาพในอดีตจะต้องแบบมีฤกษ์มียามเดินเท้าซ้ายเท้าขวาเข้าบ้านใหม่
โอ้โห หลวงตาก็เคย
ถ้าไม่งั้นจะแตกแยกบ้านจะร้อนบ้านจะพังมีปัญหาเรื่องเงินอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านจะร้อนไม่ใช่เป็นเพราะบ้าน เป็นเพราะคนอยู่ในบ้าน <laughs> มันร้อน
เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเปลี่ยนความเชื่อใหม่ใช่ไหมคะหลวงตา
เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้